เราตั้งใจที่จะมากินของกินที่นี่โดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้ก็หนึ่งกล่องสามสิบบาทนะครับ ปอนซื้อมาแบบรวมทุกไส้เลย ที่เนี่ยเขาบอกว่าต้องมากินร้านนี้นะทุกคน แล้วก็เป็นแบบทอดมันกุ้งที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลย คนเยอะมาก แล้วเหมือนมีออเดอร์อยู่แล้วด้วยนะครับ สวัสดีครับผมกับ channel PondPhongthep นะครับ วันนี้ปอนพาทุกคนมาที่พระปฐมเจดีย์ครับ แน่นอนว่าตอนนี้เวลามืดแล้วนะครับ ที่พระปฐมเจดีย์เนี่ยด้านหน้าก็จะมีของกินเยอะมากเลยนะทุกคนจะมีร้านเด็ดๆเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าใครเบื่อกรุงเทพเนี่ยสามารถขับรถมาที่นครปฐมหรือว่าพระปฐมเจดีย์เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ แต่วันนี้ปอนใช้เวลาเกินไปนิดนึงเพราะว่าปอนออกมาช่วงเย็นของวันหยุดแล้วรถก็ค่อนข้างที่จะติดนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาของเรา เพราะว่าเราตั้งใจที่จะมากินของกินที่นี่โดยเฉพาะเลยนะครับ ปอนจะพาทุกคนไปดูของกินที่อร่อยที่นี่กันนะครับ จะเป็นอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
We got a summer of the kind of movie love, all in for some more of anything that comes.
ตอนนี้ทุกคนเราอยู่หน้าร้านขนมครกลุงแวบเมื่อกี้เราแอบเปิดโพยดูเขาบอกว่าร้านเนี้ยอร่อยเดี๋ยวเราลองสั่งกันนะครับ เอาขนมครกรวมนะครับ
มีต้นหอมข้าวโพดเผือกฟักทองมะพร้าวลูก
ครับ
ป้าให้ทุกไส้ลูกอ่ะ
<laughs>
Sunny skin driving and all I can breathe is you, so I
ได้แล้ว เดี๋ยวเราลองชิมกันดีกว่านะครับว่าขนมครกลุงแวบเป็นยังไง เหมือนจะร้อนๆเลยเขาเพิ่งทำออกจากเตาเลยนะครับ แล้วเราก็ซื้อพอดี อันนี้ก็หนึ่งกล่องสามสิบบาทนะครับ ปอนซื้อมาแบบรวมทุกไส้เลย ป้าเขาก็หยิบให้ทุกไส้เลยครับ เดี๋ยวลองชิมอันนี้อะไรเอ่ย ฟักทอง เดี๋ยวลองชิมฟักทองให้ดูนะ เป็นเนื้อแบบโอ้ฟักทองแน่นๆเลยทุกคน เดี๋ยวลองชิมร้อนไหมเนี่ย อืมกรอบมาก อร่อยนะ หอมแล้วก็แบบไม่ค่อยหวานด้วย กินได้เรื่อยๆ อร่อย รสเหมือนแบบหวานๆเค็มๆนิดนึงอ่ะ แล้วก็แบบโอเคเลย อืม ดี ไปร้านต่อไปกัน ทุกคนตอนนี้แบบหิวน้ำมาก เมื่อกี้คือขับรถมาแล้วไม่ได้กินน้ำเลย เพราะว่าในรถเนี่ย น้ำหมดเกลี้ยงเลย พอดีเดินเจอร้านเนี้ยเป็นร้านน้ำผลไม้สดปั่น แล้วเห็นว่าแบบคือผลไม้เขาน่ากินมากเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาสั่งกัน อันนี้เขาก็ให้สั่งเป็นตามเลขเนาะ เลขก็จะเป็นแบบเมนูต่างๆ ให้เราดูนะครับ อะไรบ้างเอ่ย เอาเบอร์สิบเนาะ เบอร์สิบแก้วหนึ่งแล้วก็เป็นเบอร์ห้า เอาเบอร์ห้ากับเบอร์สิบครับ อ่าไม่ใส่ครับ ครับผม หวานน้อยนะครับ ครับ หวานปกติครับ เบอร์สิบไม่เอาโยเกิร์ตครับ ครับ ได้แล้ว แก้วละสี่สิบบาทถูกมาก เป็น Fresh Up Fresh Up ก็แบบเหมือนเพิ่มความสดชื่นอะไรอย่างงี้ เมื่อกี้เขาใส่อะไรบ้างจำไม่ได้ ดูน่ากินดีก็เลยเดี๋ยวลองสั่ง Fresh Up แล้วก็เป็นอีกอันนึงเป็นผลไม้รวมคุณกิ๊ก เป็นสูตรจากทางร้าน เดี๋ยวเราก็มาลองกัน เมื่อกี้เขาก็ถามว่าจะ add โยเกิร์ตเพิ่มไหมเราก็ไม่เอาเราเลือกระดับความหวานได้ เราก็เลือกเป็นหวานน้อยแก้วนึงอีกแก้วนึงเป็นหวานธรรมดา เดี๋ยวเราก็มารอเครื่องดื่มกันนะครับ ระหว่างรอเดี๋ยวเราก็จะมากินขนมครกกันต่อผักชีต้นหอมต้นหอม <laughs> ไม่ใช่ผักชีต้นหอมแน่นๆเลยเขียวเลย อืมยังกรอบอยู่เลยนะขนาดแบบเริ่มอุ่นแล้วคือเมื่อกี้ที่ซื้อมาแบบเขาเพิ่งเอาขึ้นจากเตาแล้วแบบมันร้อนแต่ว่าตอนนี้มันอุ่นแล้วแต่ก็ยังกรอบอยู่เลยอะ ดีนะที่เรามีเสบียงก็คือขนมครกมารอเดี๋ยวเรารอเครื่องดื่มแล้วเดี๋ยวเราจะลองไปดูอาหารร้านต่อไปกันนะครับได้แล้วทุกคนเครื่องดื่มของเราสีน่ากินมากเดี๋ยวลองชิมก่อน หืมอร่อยอะแต่ถ้าใส่โยเกิร์ตก็น่าจะโอเคแต่เราไม่ได้ใส่โยเกิร์ตถ้าใส่โยเกิร์ตมันก็คงแบบนุ่มๆเหมือนมีส่วนผสมของนมอะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้คือสั่งแบบไม่ใส่โยเกิร์ตก็โอเคอืมสดชื่นครับผลไม้เต็มๆไปร้านต่อไปกันดีกว่า
So I I know we're moving fast, and some say we won't last, but I will be alright as long as I know I'm with you. Oh, forever summer high, I know that we'll be.
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านชอทอดมันกุ้งนะครับคือใครมาที่เนี่ยเขาบอกว่าต้องมากินร้านนี้นะทุกคนแล้วก็เป็นแบบทอดมันกุ้งที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยเคยกินอยู่ครั้งหนึ่งคือกุ้งเป็นตัวเลยมีช่วงหนึ่งช่วงโควิดมั้งแล้วแบบเออปอเขารับหิ้วอ่ะคือก็ฝากเขาหิ้วแล้วพอกลับไปที่บ้านก็ยังอร่อยอยู่เลยคือเขาจะให้เลือกว่าเราจะเอาชุดเล็กหรือว่าชุดใหญ่ถ้าเป็นชุดใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสิบชิ้นถ้าชุดเล็กอ่ะก็จะเป็นห้าชิ้นราคาชุดใหญ่สองร้อยชุดเล็กหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวเราก็จะสั่งชุดใหญ่กลับบ้านนะครับอันนี้ก็เคยกินอยู่แล้วอร่อยแน่นอนอันนี้ confirm เราไปสั่งกันเลยดีกว่าครับ สั่งกลับบ้านได้ไหมครับ เอาเป็นชุดใหญ่ครับครับผม ผลอันนี้เราก็สั่งเรียบร้อยแล้วนะครับได้คิวสองห้าห้าอันนี้รอคิวนิดนึงสั่งเป็นกล่องใหญ่นะครับคนเยอะมากแล้วเหมือนมีออเดอร์อยู่แล้วด้วยนะครับร้านข้างหลังปอนเนี่ยเป็นพอโฟทะเลแล้วก็เป็นข้าวต้มปลาด้วยคือร้านเนี้ยเขาดังมากๆเลยทุกคนใครมาพระปฐมเจดีย์เนี่ยต้องมากินร้านนี้แล้วแบบโอ้คือคนเยอะมากแล้วก็ถัดไปก็เป็นหอยทอดอส่วนคือตั้งใจจะมากินอยู่แล้วแต่แบบเห็นคนแล้วแบบวันนี้น่าจะสู้ไม่ไหว ได้แล้วนี่ โอ้น่ากินมาก ร้อนๆเลยเดี๋ยวเราไป ร้านต่อไปกันดีกว่า ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปกินร้านนี้กันดีกว่าเป็นวิลาโฟทรงเครื่องนั่นก็คือเขาขายเย็นตาโฟนั่นเองคือร้านนี้เคยมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วจำได้ว่าอร่อยมากเข้าไปกินอีกรอบนึงดีกว่าพาทุกคนไปกินกันไปเลยครับ
We got a summer.
เอาบะหมี่เย็นตาโฟนะครับ สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วครับ คนเยอะมากเราอาจจะต้องรอสักครู่นึงนะครับ
Oh, forever high above, the kind of feeling of letting go and go free falling, living on top of the world. Blue
A few minutes later.
skies and night swims, never keeping track of time. Solid skin driving and all I can breathe is you, so I.
มาแล้ว เย็นตาโฟของเรา ทุกคนตอนนี้เย็นตาโฟของเราก็มาแล้วนะครับ ของปอนสั่งเป็นบะหมี่เย็นตาโฟนะครับ นี่เขาก็ให้เต้าหู้มาด้วย นี่ถูกใจมากเต้าหู้ เพราะชอบกินเต้าหู้อยู่แล้วชอบมากของรักเลยเต้าหู้ เส้นบะหมี่ของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้กินมาก เป็นบะหมี่แบบบะหมี่กลมนะทุกคน ส่วนตัวจะชอบกินบะหมี่กลมนะครับ นี่ ดูแบบโหน่ากินมาก ใส่เต้าหู้มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีลูกชิ้นปลา จะมีหมู ใส่หมูมาให้ด้วย วันนี้เขาบอกว่าปลาหมด ก็โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็กินเป็นอย่างอื่นแทน กินโชว์ให้ดูนะครับ หืม เด็ดมาก ลองชิมลูกชิ้นให้ดู เต้าหู้ อร่อยอะคือเต้าหู้อะเวลาโดนน้ำเย็นตาโฟอะคือแบบฟินมาก คือน้ำเย็นตาโฟแบบเป็นกลิ่นซอสเย็นตาโฟที่แบบเข้มข้นอะทุกคนแล้วหอมมาก อร่อยมาก ตอนนี้อิ่มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า เพราะว่าต้องเผื่อเวลาขับกลับบ้านเนี่ยหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้ว ถ้ากลับถึงบ้านก็ประมาณห้าทุ่ม <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่เบื่อกรุงเทพปอนแนะนำที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่มีของกินอร่อยเยอะเลยทุกคน แต่ว่าวันนี้คือเรามาถึงค่อนข้างที่จะแบบช้า แนะนำว่าให้ออกจากกรุงเทพโดยประมาณช่วงเย็นๆ แล้วก็มาถึงที่เนี่ยช่วงหัวค่ำจะดีกว่า เพราะว่าคนจะยังไม่ค่อยเยอะ ปอนมาถึงตอนช่วงประมาณสองทุ่มคนเริ่มเยอะแล้ว เราก็จะต้องต่อคิว แล้วก็จะได้กินร้านอาหารต่างๆ ค่อนข้างที่จะน้อย อย่างของปอนเนี่ยคือเมื่อกี้ต่อคิวกินเย็นตาโฟ แล้วแบบรออาหารค่อนข้างที่จะนานนิดนึง แต่ว่าสุดท้ายเราก็ได้กิน คือออกมาปุ๊บร้านอื่นก็เริ่มปิดแล้ว แอบเสียดายนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าเรามาใหม่ เพราะว่าวันนี้เรามาช้าด้วย เพราะว่าที่กรุงเทพเนี่ยรถค่อนข้างที่จะติดนะครับสำหรับวันนี้นะครับปอนขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปอนด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย